สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับลุงเบน Channel นะครับ วันนี้เรามีข่าวEnlisted นะ กิจกรรมใหม่นะครับ เดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลโอเค มาละบ้าว มันมีกิจกรรมใหม่นะครับ แจกของซ้อนเข้ามานะ แจก เครื่องบินนะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย นอร์แมนเด ไฮฮิวแมนเหรอนิวแมน ไนท์แมน พร้อมกับเครื่องบิน BR3 นะครับมันคือเครื่องอะไรนะ อ๋อ เป็นเครื่องของฝรั่งเศสนะ น่าจะเป็นเครื่องประมาณเครื่อง P8 P40 ป่ะ คิดว่านะ ขอดูข้อมูลตึ๊ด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 พอดีมันเพิ่งรีมาเลยนะครับ 2 ทุ่มวันนี้เนาะก็เลย ข้อมูลจะร้อนๆนิดนึง ขออนุญาต สืบแป๊บนึง <laughs> มันมี3เฟสนะ ให้ทำภารกิจก็คือ ฆ่าศัตเนี่ยมันจะมีแบบฆ่าศัตรูด้วยยานพาหนะอะไรเงี้ย ก็คือ stage หนึ่งมี4ภารกิจเหรอ ใช่ไหมเอ้ย stage หนึ่งมี2ภารกิจ2หรือ4ก็คือเราทำให้หมดนะครับ ทำให้ครบ4ภารกิจปลดล็อก1เฟส ก็จะได้ ได้ reward มานะ ก็คือเราเก็บทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเก็บทั้งหมด8ภารกิจ8 task เนี่ย8งานตรงเนี้ยเก็บให้ครบ8งานนะครับ จะได้ Unique Squad นะ ได้ squad แบบ ได้ทัพอากาศ squad เฉพาะของ กิจกรรมนี้นะครับ เป็นของ USSR นะ ของสหภาพโซเวียต BR3 เขาบอกว่าประวัติเขานะ นอร์แมนเด ไนแมนนะครับ เขาบอกว่ามันคือ Legendary Fighter Regiment นะ คือหน่วยทัพอากาศ หน่วยเครื่อง fighter ในตำนานของ ฝรั่งเศสนะครับ ที่ fought ก็คือที่ต่อสู้ ในสมรภูมิตะวันออกนะครับ ในปีคศ 1943 ถึง 1945 นะ 1943 จะเป็นช่วงปลายสงครามนะ 2 ปีAnd became a symbol of combat brotherhood between French and USSR ก็คือ พี่น้องอะไรเนี่ยแบบเป็นสัญลักษณ์ของ การต่อสู้ร่วมการร่วมต่อสู้แบบ สู้ตายไปด้วยกันน่ะ ระหว่างฝรั่งเศสและสหภาพโซเวียตในสงครามช่วงนั้นนะครับ ก็จะเป็น เครื่อง เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ภารกิจเราก็คือเหมือนของวันนี้นะ เพิ่งรีตอน2 ทุ่มนะครับ Destroy two enemy vehicle นะครับ ยิงรถยิงยานพาหนะข้าศึก2ลำ ก็คือไปเอา engineer มาแล้วก็ไปสอยเครื่องบินมันนะฮะ ง่ายๆ ง่ายหรือเปล่าวะ ก็เสร็จหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งก็คือเล่นให้ครบ4ด่านนะครับ ง่ายๆ อันนี้ อีกอันหนึ่งผมทำเสร็จไปแล้วนะ ฆ่า 20 enemy with ด้วยยานพาหนะ ผมเอารถถังนะครับ ไปยิง <laughs> กระจายนะ <laughs> เป็นเศษ เสร็จไป1นะ เหลืออีก3 เดี๋ยวค่อยไปเก็บนะครับ ทำคลิปก่อน โอเค มาแจ้งข่าวให้ พี่ๆน้องๆในกลุ่มได้รับทราบกันนะฮะ ว่า เอ้ย นอกจากกิจกรรม 5 ปีที่ <laughs> ทำกันไม่ถึงไหน <laughs> ผมยังอยู่ stage 4เลย ยังไม่ได้ ถ้าเล่นจบ 20,000 ก็ stage 5 เพิ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เหลือกี่วันไม่รู้นี่ เหลือวันที่8นะครับ จะหมดแล้ว ไม่ทันนะฮะ ไม่ได้ว่าง ขนาดนั้นนะฮะ โอเค ก็มาแจ้งข่าวกันนะ ปีเครื่อง tier 3 เครื่อง fighter tier 3 แจก สเปคมัน ขอดูข้อมูล น่าจะติดปืน 40 มม. ใช่ไหม มันมีตรงกลางนี่ตรงหัวใบพัดมันนะติด 40 มม. นะครับ ไม่ 40 ก็ 37 อ่ะ ผมให้ไม่เกินนี้แหละ แล้วก็ซ้ายขวาน่าจะติดปืนปะ French pilot เครื่องยักษ์เหรอ ยักษ์1ยักษ์3และยักษ์9อ๋อเป็นเครื่องยักษ์ เดี๋ยวเขาแจกอะไรเนี่ย เขาแจกอะไรมา ตึ๊ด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 อ่านข้อมูลแป๊บนึงนะครับ เป็นเครื่องยักษ์แหละ ไม่ใช่เครื่องพีนะ เป็นเครื่องยักษ์ของสหภาพโซเวียตนะ แต่ว่าเอานักบินฝรั่งเศสไปขับ คุณพระคุณเจ้า โอเค เป็นเครื่องยักษ์ สเปคอะไรนี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า เขาไม่บอกนะ เขาไม่บอกข้อมูลอะไรเลยนะครับ ขี้เหนียวจังวะ โอเค <laughs> เราได้รู้แล้วว่าเป็นเครื่องยักษ์ แต่ว่าที่เหลือยังไม่ทราบนะครับ แต่ดูถ้าเป็นยักษ์น่าจะติดปืน 37 นะ ตรงรูใบพัดมันอะตรงกลางใบพัดสีฟ้าตรงเนี้ย ตรงหัวมันอะจะติดปืน 37 ไม่ 37 ก็ 40 อะไม่เกินเนี้ย โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ มาดูมาแชร์กันนะ จะได้ตื่นตูม เอ้ย ตื่นตัวกันนะ <laughs> ว่า มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เผื่อใครเบื่อ 5 ปีก็มาทำ นอมังดีนิวแมนนะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้มาแจ้งข่าวสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Get me out of love, yeah. Call me when you want. Sunshine on my door, yeah. Nowhere left to go. I just need to stay alone, yeah. Need to stay alone. I've been on my own, yeah. I've been on my own. I know, you know I changed a lot. The sun, the sunshine on my eyes. It's been so goddamn cold tonight.